ต้นไม้เก้าวิญญาณเป็นต้นไม้ที่มีผลในการรักษา สามารถใช้ในการบ่มเพาะวิชาวิญญาณและวิชาควบคุมศพได้ ผลไม้สีทองเป็นผลไม้วิญญาณระดับสูงที่ช่วยเพิ่มการบ่มเพาะของผู้อมตะได้ หญ้าวิญญาณของที่นี่มีอายุมากกว่า 1,500 ปี เป็นหญ้าวิญญาณระดับสูง ไม่เลวเลย ไม่คิดเลยว่าฉันจะรวบรวมของทำยาได้มากขนาดนี้ คราวนี้ฉันจะต้องสกัดยาให้ครอบครัวฉันได้แล้วล่ะ อาณาเขตที่ครอบคลุมเกาะ ทำให้ไม่มีใครโจมตีที่นี่ได้ ฉันสามารถใช้ที่นี่เป็นที่หลบภัยของสำนักเป๋าซวนได้ และที่นี่ก็มีสัตว์ประหลาดระดับเทพเยอะเลย ฉันสามารถเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ อินทรีพิทักษ์ เสือดาวอัสนี ราชาอสรพิษ เต่าทมิฬ ม้าเพกาซัส พวกนายจะต้องอยู่ที่นี่ ฟังคำสั่งฉัน คอยปกป้องเกาะแห่งนี้ ถ้าใครเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ก็ฆ่ามันได้เลย ยังไงซะ อาณาเขตก็จะต้องมีแกนกลาง มีแต่หินสีดำนี่เหลืออยู่ที่นี่ งั้นก็แปลว่า นี่คงจะเป็นแกนกลางของอาณาเขตสินะ ต่อให้ระดับพลังของฉันก็ไม่สามารถซ่อมแซมอาณาเขตนี้ได้ แต่ถ้าฉันสามารถทิ้งสัญลักษณ์วิญญาณเอาไว้ได้ ฉันก็จะสามารถเปิดทางเข้าสู่เกาะนี้ได้ง่ายๆ ไม่กี่วันต่อมา ด้วยความสามารถของฉัน ฉันสามารถสังเวยพลังให้มันได้แค่ไม่กี่ส่วน แต่ต่อให้ฉันไปก็เปิดอาณาเขตได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะ หินวิญญาณ มีของแบบนี้บนโลกด้วยเหรอเนี่ย หินวิญญาณเป็นของพื้นฐานที่สุด มันเป็นวัตถุดิบสำคัญที่สุดของระดับเซียนเทียนเหมือนกัน มันมีออร่าที่บริสุทธิ์สำคัญในการบ่มเพาะ พลังที่แผ่ออกมาเต็มไปด้วยพลังวิญญาณ ซึ่งมีมากกว่าหยกเป็น 10 เท่า ฉันสามารถเพิ่มการบ่มเพาะของฉันได้ด้วยสิ่งนี้ ที่นี่มีเหมืองวิญญาณด้วยเหรอเนี่ย ไปเอามาจากไหน นายท่าน หินส่วนใหญ่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดิน มีบางส่วนที่จะปรากฏบนพื้นดิน ว่าแล้วทำไมฉันถึงไม่เจออะไรเลย หินพวกนี้มันถูกซ่อนอยู่ใต้ดินนี่เอง จริงๆ ด้วย พลังสะเทือนพิภพ เหมืองหินวิญญาณนี่มีหินวิญญาณอยู่เป็นพัน จริงอยู่ที่เป็นหินวิญญาณระดับธรรมดา แต่มันน่าจะช่วยให้ฉันถึงขั้นเซียนเทียนได้ ฉันจะต้องเอามันมาให้หมดแล้วเริ่มการบ่มเพาะทันที ในขณะที่เฉินฟานกำลังบ่มเพาะอยู่ เราเลยกำลังกำจัดนิกายเหล่านี้อยู่ คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย นี่น่ะเหรอนิกายที่แยกตัวจากเราไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะ ไม่คิดเลยว่าฝีมือจะแย่ขนาดนี้ ไม่มีระดับพระเจ้าด้วยซ้ำ ถ้าไม่เป็นเพราะเฉินเปาซางฆ่าบรรพบุรุษของพวกเราแล้วก็ พวกเราคงพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วแท้ๆ อัปยศที่สุด โอ้ นายจะบอกว่าบรรพบุรุษของนายเก่งมากงั้นเหรอ แน่นอนสิ บรรพบุรุษของพวกเราขึ้นถึงระดับอมตะอยู่แล้ว แล้วสามารถควบคุมสายฟ้าได้ด้วย ถ้าบรรพบุรุษของฉันยังอยู่ นายได้ตายไปนานแล้วล่ะ ไม่เลวนี่ ระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดที่สามารถควบคุมสายฟ้าได้ แต่ก็ยังอ่อนแออยู่ดี เขาสู้ฉันไม่ได้หรอก งั้นบอกมาสิว่าเฉินเป่าซางมันเป็นใคร เทพสวรรค์เฉินคือผู้อมตะคนแรกบนโลกที่เอาชนะระดับผู้อมตะบนผืนพิภพได้ ผู้คนต่างเรียกเขาว่าเทพสวรรค์เพราะเขาเก่งมาก ยังมีผู้อมตะบนผืนพิภพอยู่อีกเหรอ เทพสวรรค์เฉินใช้พลังระดับพระเจ้าเอาชนะผู้อมตะบนผืนพิภพในการโจมตีเพียงสามครั้ง อะไรนะ แม้แต่ผู้อมตะบนผืนพิภพยังแพ้ให้กับเขาเหรอ ตาแก่ แกคิดว่าฉันโง่ เลยคิดจะหลอกฉันใช่ไหม ลุงครับ เอาปรมาจารย์ของเราคืนมานะ พวกแกทำให้เรื่องมันบานปลายเองนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ก็ตายหมดแล้วเหรอ มีพลังแค่นี้ยังจะมีหน้าไปเจอนิกายอัสนีสวรรค์ของเราได้อีกเหรอ ฮ่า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  นี่มันสนุกสุดๆ ไปเลยนี่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะการเกิดใหม่ของชายผู้เป็นอมตะ ตอนที่ 332 หากอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าติดงานนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ